สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่นะครับบรรยากาศทางเขานะครับเลี้ยวตรงข้างสระน้ำนี่นะครับ นี่ครับทางลัดพนะ เรื่องทางลัดตาพญาบุรีรัมย์นะครับนี่ทางเส้นนี้ครับนี่ครับเลี้ยวมากตามขาน้องน้ำได้เลยครับ ถูกไม่ถูกก็เดี๋ยวรู้กันนะครับ อ้าวมายาโกะเขามายัง อะไรได้อยู่มารับดอก มายาโกะ
เลือกเอาละ
เดี๋ยวค่อยดูคลิปนะครับเดี๋ยวครับปะโก้เนาะมาดูคลิปนะจอด เอานะ นี่นะครับ ข้างหนองน้ำนะครับตามมาเลยนะครับนี่ครับระยะทางข้างหนองน้ำมาเลยห้ามจับปลานะครับทุกชนิด โอ้ยยังว่าอยู่กุ้งนกเป็ดดิ ไม่นกเป็ดดีๆ พี่น้องนี้นะครับตามทางคอนกรีตมาเลยครับ โอ้ย นี่นะครับตามคอนกรีตมาเลยนะครับ ก็ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสองฝั่งทางมีแต่ป่ามันนะครับ ป่ามันป่ากระโพดนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นป่ามันนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือจะเป็นชายป่านะครับอันนี้คือทางเข้าหน้างานนะครับ อ้าวรถเบรกหรือเปล่านะ
หาคอนเทนต์ยังคะ
มันถิ่นยังก็มันจะได้ป่ะ ฮะ เอา ครับอะไรครับ อ้าว ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยเหรอใส่ปุ๋ยเหรอ โอ้ยนึกว่าใส่ปุ๋ยมันไม่มีใบเลยเนี่ยนั่งไม่ได้เลยนะ <laughs> ฮะปลามันแบบนี้ไม่ได้กินเล่นวะ โอ้ยวิลลี่ยังไงวะ ครับพี่น้อง อีกรัตนบุรีนะครับ ไปจะใส่ปุ๋ยไปนะปลามันกับโล่งหัว นี่นะครับ ว่างวะ สายว่างหรือเปล่า สายว่างวะ
ว่าง
ฮะ
ว่าง ต้องขอเป็นเศษอีกก็ได้
ล้อม นี่นะครับพี่น้อง มาตามนี้ถูกแน่นอนนะครับ วิ่งมาตามทางหลวงเลยนะครับ ตามจีแล้วก็มาเลี้ยวตรงเจอสายน้ำนะครับ จะมีทาง ถ้าไปตามจีหลีนี่มันก็จะเลี้ยวของเลี้ยวอยู่ครับเพราะว่ามันก็จะออกมาบกเก่าครับยังงานหมู่บ้านเนี่ยนะครับ นี่ครับบ้านโคกสามัคคีครับ พี่น้อง ถ้าเห็นบ้านโคกสามัคคีแล้วแสดงว่ามาถูกทางนะครับ บรรยากาศสองฝั่งทางโอ้มันก็แห้งครับถือกินยาสูบเข้าไปนี่โอ้ย หนูหนูนะหนูหนูน้องหนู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 เดี๋ยวรู้จักปลาเอสนะฮะ หนูหนูสระแก้วจะเป็นไงพี่น้องเหมือนแรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทำเล่ครับหนูหนูทั้งสระแก้ว เนี่ยครับพี่น้อง บ้านโคกสามัคคีครับ อย่างเราเลยนะครับ ตรงนี้นะครับว่าจะอยู่ ขวามือบ่ซ้ายมือบ่กุ้ง นี่นะครับป้าย ปฐมบันเทิงศิลป์วันที่ 23 นะครับหนองเสม็ดโคกสูง
ไปลง ยาวๆไป ผู้
เดี๋ยวนี้มัน
บ่
เลี้ยวดีวะ รับไหม เอาพี่น้อง นี่เขาให้เราเลี้ยวนี่
ไป แม่นเฮาแม่น
เจ้
วัดอยู่ผู้
อีพี่มุดก็ให้เลี้ยวหัน
มันบ่เลี้ยวหันไหม
เจ้ อันนี้ครับพี่ตรงบ้านเดียวเลยตรงบ้านอย่างเดียวนะครับ แล้วจะเจอ
ธงมันมาพี่ไหม
นะครับ ตามจะเจอธงนะครับ แล้วจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายพี่น้องนี่ครับ
อีก200 เมตร
นี่ใช่นี่ ต้องเจ้าเลี้ยวซ้าย
บ่เลี้ยวข้างหน้า
ต้องใครเลี้ยวนี่
กลับขึ้นมา เดี๋ยวเขาวัด
นี่นะครับ นี่นะครับทางเลี้ยว เจอป้ายนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้นะครับตรงเขียวๆนี่นะครับพี่น้อง เขียวๆนี่ให้เลี้ยวนะครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย เลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายเข้ามาเลยนะครับจะเจอซุ้มประตูวัดนะครับพี่น้อง ใส่มาจะเจอซุ้มประตูวัดเลยครับแล้วก็ตรงนะครับ
ใบยี่หร่า อุ้ย กะเพราหนูเอ้ยไม่ผัดยี่หร่าหนู แล้วตัวมายับมาอีก
ไม่รู้เพื่อนถ่ายห้องยับลบ เอาครับพี่น้องนี่ครับทางเขาครับ ถึงแล้วนะครับ
ยับมาพี่ โอ้ ศรีสะเกษ
สะเกี่ยวตัวนี้
ศรีสะเกษ
เอา ไปทะเบียนดิ
เออ
เอาพี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณการรับชม มาหอดจอดถึงนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ